สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการชุมนุมประท้วงต่อต้านนาโต้นะครับในกรุงมาดริดประเทศสเปน ซึ่งแน่นอนครับว่าทางด้าน นาโต้นั้นเนี่ยจะมีการประชุมกันในวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กรุงมาดริดของประเทศสเปน ซึ่งเวลานี้เนี่ยครับนาโต้นั้นกลายเป็นคู่ขัดแย้งกับทางด้านรัสเซีย ผู้ชุมนุมประท้วงนั้นได้ชูป้ายข้อความบอกว่าไม่เอานาโต้ไม่เอาสงครามเพื่อความสงบสุขระหว่างที่เดินขบวนไปบนถนนหลายเส้นทางในเมืองหลวงของสเปนนะครับบรรดาผู้ชุมนุมมีแผนที่จะออกมาเดินประท้วงอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันแรกของการประชุมซัมมิตนาโต้ อย่างไรก็ตามเนี่ยครับรัฐบาลสเปนนั้นยังไม่อนุญาตให้มีการชุมนุมดังกล่าวโดยอ้างเหตุผลด้านความปลอดภัยนะครับ ผู้ชุมนุมประท้วงนั้นเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่พวกเขา ไม่ต้องการนั้นก็คือไม่ต้องการให้นาโต้นั้นเนี่ยครับเข้ามามีบทบาทมีอิทธิพลในสเปนรวมถึงสร้างความขัดแย้งพวกเขาตะโกนเนี่ยครับเรียกร้องของนาโต้เนี่ยครับให้ยุติเรื่องของสงครามแล้วก็ให้บรรดาชาติยุโรปนั้นเนี่ยครับยุติในการที่จะเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านกลาโหมซึ่งก็บอกว่ามันเป็นภัยต่อสันติภาพนั่นเอง การชุมนุมครั้งนี้เนี่ยครับก็บอกว่าเวลาที่ผ่านมานั้นนาโต้เนี่ยครับมีข้อเสนอคือให้เพิ่มเติมอาวุธแล้วก็โหมกระพือเรื่องของสงครามโดยเฉพาะในการที่จะส่งอาวุธให้กับทางด้านยูเครนรวมถึงในการที่จะเข้ามาตั้งฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆของสหภาพยุโรป ซึ่งผู้ชุมนุมประท้วงคนหนึ่งนั้นก็ออกมาบอกนะครับว่าเราไม่ต้องการนาโต้เราไม่ต้องการฐานทัพทหารของอเมริกาที่เข้ามาเคลื่อนไหวในสเปนปล่อยเราไว้เพียงลำพังโดยไม่มีสงครามและอาวุธเราต้องการความสงบสุขนะครับ การจัดการชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เข้าร่วมเดินขบวนราวๆ ห้าพัน คนนะครับซึ่งแน่นอนว่าการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนั้นหลายฝ่ายก็คาดว่านาโต้นั้นจะมีการพิจารณาเสนอตัวการเป็นสมาชิกของฟินแลนด์และก็สวีเดนแม้ว่าตอนนี้เนี่ยมีตุรกีนั้นคัดค้านไม่ต้องการให้สองประเทศเข้าสมัครเป็นสมาชิกของนาโต้ก็ตาม ในส่วนของกรุงมาดริดเนี่ยครับถูกเลือกเป็นเวทีการประชุม summit ในครั้งนี้แน่นอนครับวันนี้ทางด้านรัฐบาลนั้นต้องไปเกณฑ์เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงกว่า หนึ่งหมื่น นายเพื่อมาคุ้มกันความปลอดภัยให้กับบรรดาผู้แทนจากประเทศต่างๆราว สี่สิบ ชาติที่จะเข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ ในขณะที่ประชาชนคนสเปนส่วนใหญ่นั้นก็ไม่เห็นด้วยนะครับกับการเคลื่อนไหวของนาโต้ในประเทศสเปนเพราะมองว่าจะนำเอาสเปนนั้นเข้าสู่ความขัดแย้งโดยเฉพาะกับทางด้านรัสเซียโดยตรง นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับสิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งในการประชุมครั้งนี้ก็คือนาโต้มีการเชิญประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นเข้าร่วมประชุมที่กรุงมาดริดด้วยแต่ล่าสุดนั้นเนี่ยจากการเปิดเผยจากโฮเซ่มานูเอลอันบาเรสรัฐมนตรีต่างประเทศของสเปนก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าในส่วนของทางด้าน ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นอาจจะไม่ได้เดินทางมาที่ กรุงมาดริดแต่ว่าจะเข้ามาประชุมร่วมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ก่อนหน้านี้เองอเล็กอเล็กเซ่อาเรสโตวิชที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นเนี่ยก็บอกว่ายูเครนนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้โดยพฤตินัยแล้วโดยชี้ถึงคำมั่นสัญญาของชาติตะวันตกที่รับปากว่าจะช่วยยูเครนในการเอาชนะสงครามในครั้งนี้แต่ว่าทางด้านโฮเซ่มานูเอลอันบาเรสรัฐมนตรีต่างประเทศของสเปนนั้นออกมาบอกเนี่ยนะครับว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยนาโต้ยังไม่เคยพิจารณาในการที่จะรับยูเครนเข้าเป็นสมาชิกเลยแม้แต่ครั้งเดียวดังนั้นการมากล่าวอ้างของทางด้านในส่วน ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องจริง ในชาติตะวันตกและก็นาโต้นั้นเพียงแต่ต้องการที่จะให้รัสเซียนั้นถอนกำลังออกไปจากยูเครนเท่านั้นแต่ไม่ได้มีแนวคิดในการที่จะรับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกนาโต้แต่อย่างใดครับ